ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผมวันนี้มี นัดส่งรถอีกหนึ่งคันนะครับนี่ฮะ เป็นคันนี้เลยครับ นางพญาครับนี่ฮะ คันนี้ก็ เป็นเครื่อง PE นะครับท่อข้ามนะครับเป็นเทอร์โบนะครับ นี่ฮะคันนี้ขับมาจาก จังหวัด นนทบุรีนะครับปากเกร็ดนะครับนี่ฮะอยู่แถวพระรามสี่นะครับสะพานพระรามสี่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่ง ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอละหานทรายครับผม นี่ฮะ สละสง่าเมืองครับนี่ฮะสีสัน สดๆเลยนะครับ แต่มันก็มีสีแตกบ้างนะครับคันนี้ เมื่อเช้านี้ผมก็มาเช็คน้ำมันเครื่องน้ำแล้วก็ระบบ น้ำมันเบรกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยลูกค้าจำไว้ นานแล้วครับลูกค้าจำไว้นานแล้วน่าจะอยู่ประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วครับ เพราะว่า ลูกค้าก็ให้ไปส่งนะครับ บอกว่า เงินพร้อมแล้ว แต่ทะเบียนยังไม่พร้อมครับพอดีเจ้าของเก่าเขาป่วยนะครับเขาไม่ได้ไปทำให้ ว่านี้ก็เลย มาวินก็เลยไปวิ่ง ไปทำที่ นนทบุรีเลยนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวมาสตาร์ทอุ่นเครื่องไว้ครับ ดูระบบไฟครับ ระบบพัดลม นะฮะ ไฟ LED ครับ นี่ พัดลมติด ไม่ติดตัวหนึ่งครับ เนี่ย นอกนั้นติดหมดแล้วครับระบบไฟก็ติด LED ติดนะครับ เนี่ยผมชอบปลั๊กตรงนี้มากเลยครับเอ้ยสวิตช์ตรงนี้ครับ มีไฟด้วยครับ เดี๋ยวสตาร์ทอุ่นเครื่องปั๊มลมครับ เดี๋ยวมาคอยชมครับเดี๋ยวเราไปส่งละหานทรายให้เจ้าของคนใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นใครนะครับ ค้าก็ติดต่อมานานแล้วครับ อันนี้ นะฮะ กระจกงวงช้างครับ หัวหน้าสอนบอกว่าขับดีมากเลยครับแต่ผมยังไม่ได้ลองขับเลยนะครับคันนี้ ยังไม่ได้ขับเลย หัวหน้าสอนว่าขับดีมาก อัตราการแซงโอ้โหเหยียบได้ดังใจนะครับเขาว่า นี่ฮะ ช่วงล่างนิสสันครับ เป็นเบรกน้ำนะครับตัวนี้ เบรกน้ำไม่ใช่เบรกแห้งนะครับ เนี่ยสีสันก็โอเคครับพอได้ครับสีสันนะ เนี่ยไฟท้ายนูนๆเลย ชอบไฟท้ายมากเลยครับเป็นไฟ LED นะครับ เนี่ย อู่สระบุรี สวยครับ มาครับผม เดี๋ยวไปคอยชมนะครับตัวนี้เป็นทรงนางพญานะครับเนี่ย12 เมตรครับ12 เมตรเต็มเลย เนี่ย ไปครับผมเดี๋ยวไป คอยชมหน้างานครับว่าจะไปส่งให้ลูกค้าท่านไหนนะครับ
เนี่ยครับถึงแล้วครับผม ใกล้จะถึงแล้วครับเลยประมาณ กิโลครับ ประมาณกิโลกว่าครับเนี่ยฮะ ถึงแล้วครับอำเภอละหานทรายนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมมาเส้น ไม่ได้เข้านางรองนะครับผมมาทาง เขาพนมรุ้งนะครับ ไม่ฮะ ขับมาถึงบุรีรัมย์นะครับดีเลย์ไฟเลี้ยวขาดครับ ก็เลยวิ่งมาเลยไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวเลยครับผม เนี่ย โอ้ระบบเครื่องยนต์ก็โอเคเลยครับเสียงเทอร์โบดิวิววิววิวดีเลยเกินเนี่ยฮะ เนี่ยก็มี ตอนแรกๆก็ตำแหน่งเกียร์นะครับเข้ายากนิดนึงนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ใจนะครับ พอขี่มาได้สักพักก็โอเคครับเข้าคือกักคือกักสบายครับ แรกๆก็ธรรมดาครับเป็นรถเก่านะครับรถใครรถมันครับรถพวกนี้ ไป เดี๋ยวอีกประมาณ กิโลนึงครับใกล้จะถึงแล้ว โอ้ยเสียง เทอร์โบยังกับกระบะซิ่ง เนี่ย ใกล้จะถึงแล้วครับไม่มีไฟเลี้ยวด้วย แถวๆนี้มั้งเนี่ย กิโลนึง เดี๋ยวไปถามเขานะครับว่า ลูกค้าซื้อมา วิ่งอะไรนะครับรถบัสนะครับ แถวๆนี้นะครับ โอ้เป็นทางสองเลนครับ มาเดี๋ยวเข้าไปเลยครับ แถวนี้มั้งครับเนี่ย น่าจะเลยรีสอร์ทไปนิดนึงนะครับ นะ บีบแต่ดีกว่าครับ แถวไหนวะ โอ้รถติดยาวเลยครับ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับ เนี่ย คลองสี่ครับ เขาจะให้ถอยหลังเข้าทำไมไม่มาโบกรถนะครับทางแคบๆด้วยโอ้โห รถติดเยอะเลยนะครับข้างหลัง จะให้อุ้นย่อไปเลยครับผม รถมันติดไฟเลี้ยวก็ไม่มีทีนี้ <laughs> โอ้เขาไม่มาโบกรถนะครับ จะให้ถอยหลังเข้าเหรอ มันต้องตีโค้งนะครับเพราะว่ารถมันยาวครับมาเดี๋ยวมาถอยหลังเข้าหรือว่ายังไงฮะ รถมันเยอะนะครับเนี่ยฮะ ถนนสองเลนด้วย มาครับเนี่ยฮะถอดเรียบร้อยครับเอ้ยถอยเข้ามาเรียบร้อยครับ รถบัสนะครับเข้ามาแล้วนะครับ นึกว่าพี่เขาเคยเล่นเขาไม่เคยเล่นรถบัสนะครับเดี๋ยวมา บอกก่อนนะครับบอกวิธีก่อนเดี๋ยว นี่ครับเอกสารอยู่นี่ครับปะนี่เอกสาร นะ เราไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวมาบอกก่อน เคยขับรถบัสไหมเนี่ย
ไม่เคย
6 ล้อก็ไม่เคยใช่ไหม
ล้อเคยอยู่
เดี๋ยว อันนี้ดับ ถ้าดับต้องปิดป๊อกแป๊กทุกครั้งนะครับนะฮะปิดตรงนี้ นี่พัดลม อันนี้ถ้าจะสตาร์ทก็ ดึงตัวนี้ครับ
แต่จะกดตัวเป๊ก
ป๊อกแป๊กแล้วสตาร์ทนี่ครับตรงนี้
ตัวนี้ตัวนั้นมันกุญแจอะไรนี่
ไม่รู้ครับกุญแจอะไรไม่รู้ ไอ้แต่ลมนี่ปิดตัวดำๆนะลงนะครับ กดลงกดไปทางโน้นไม่ใช่ตัวนั้น
ตัวนี้จะไม่ดัง
มันจะไม่ดัง ไม่ดังละ ถ้าจะเปิดก็ไปกดตัวนั้นขึ้นครับผม
อันนี้
อันนั้นเปิดเลยครับมันเป็นระบบไฟพัดลมเปิดทุกอันเลย
ทุกอัน
เปิดทุกอันเลยมันเป็นพัดลมกับไฟ
พัดลมทุกตัวเลยครับนี่
ใช่ใช่ พัดลม ไม่มันไม่ติดตัวหนึ่งเอามาให้แล้ว เขาแถมมาให้แล้ว
ระบบเสียงไม่นั่น
เสียงอะไร
ระบบ
เครื่องเสียง
เครื่องเสียง
ไม่มีเขาถอดออกไปแล้ว เครื่องเสียงเขาถอดออกหมดแล้วแล้วก็
GPS ใช่ไหม GPS
GPS ถ้าเราไปโอนก็ไปอันนี้ได้เลย นะฮะอันนี้แต่ถ้าจะเปิดก็กดตรงนี้มานะ เฮ้ย ตกใจโอ้โคตรดังเลยแต่
ยิงนิดเดียว
อันนี้ก็เป็นพวกระบบไฟระบบอะไรแล้ว
โป๊แป๊กตัวเดียว
เปิดเล่นเรื่อยๆครับก็ได้
ตัวนี้ดึงโป๊แป๊กตัวนี้
ไม่ปอกแป๊กตัวนี้
โอ้ตัวนี้
ต้องปิด
พัดลมเสียตัวหนึ่ง
เอามาให้แล้วพัดลม พัดลมระบบไฟถ้าไฟก็นี่ครับปัดน้ำฝนก็อยู่เหมือนเดิมแหละกับคอนโซลพวกนี้อยู่ใน ตรงนี้ละพวงมาลัยละ
นี่ลม
ลมดึงเบรก ต้องดึงออกมันถึงจะปลดล็อก อย่างนั้นแหละ
เวลานั้นเราก็ปิด
ปิดล็อกเหมือนเบรกมือ
ล็อก
เอาตัวนั้นเบรกมือเอาตัวก็เบรกมือ
ครับ ไฟฟ้าหมากก็ตามป้ายเลยครับ ไฟเลี้ยวไฟเปิดอะไรก็ตามป้ายเลย
ไฟลายขาดไฟ
ดีเลยเดี๋ยวเขาให้ซื้อมาแล้ว ดีเลยมันขาดตรงเลย บุรีรัมย์
เทน้ำมันไม่ขึ้นเนาะ
เจน้ำมันมันอยู่ข้างล่างครับ
โอ้ข้างล่าง
เนี่ย เจน้ำมันไหนถังน้ำมันอยู่ทางนี้ เจน้ำมันหกล้อเป็นแบบนี้หมดแล้วครับรุ่นเก่า นี่เจน้ำมัน <laughs> เนี่ย นี่ผมเติมมาอยู่ประมาณนี้เนี่ยน้ำมันมันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
อ๋อ
แล้วเห็นครับใสดีอยู่แล้วก็เลื่อนตัวนี้ลงไปเองครับเนี่ยน้ำมันอยู่ตรงไหนก็เลื่อนนะฮะ น้ำมัน เห็นเนี่ย รถรุ่นนี้หา โอ้ถ้าหามีเกียร์วัดน้ำมันได้เนี่ยสุดยอดรถรุ่นนะ
ตัวไหนครับที่ไอตัวแบตมันอยู่ตรงไหน
แบต มันอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ ผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยอันนี้มันมีกุญแจล็อกด้วยนะพวกนี้ล็อกได้ทุกอันนะเนี่ยพวกเก๊นี่ มันจะมีกุญแจอยู่ใต้เบาะนี่เขาล็อกไว้ เพราะว่ารถพวกไอ้คันเจ้าของเดิมเขา จะจอดไว้ทิ้งไว้ข้างทางเลยเขาจะล็อกรถล็อกอะไรเขาไว้ตลอดเขาไม่ให้คนมานะ ขับง่ายครับคันนี้ อันนี้เปิดเอานะครับไม่มีประตูลมนี่ล็อกเขาล็อกไว้เห็นไหม ล็อกได้ทุกอันครับ แบตเตอรี่ฝั่งนี้เอาเขาล็อกหมดแล้วเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ผ้าถูพื้นก็มีเอ้าแบตเตอรี่น่าเขาจะล็อกครับ น่าจะอยู่ตรงไหนไม่รู้
เปิดหมดเลยก็ได้
เอ้า
อันนี้ก็ล็อกคือกันนี่
ล็อกครับ มันมีกุญแจอยู่ครับ โอ้ผมไม่ได้เปิดดูตอนซื้อสภาพยังดีอยู่เลย ชายคายังไม่ผุเลย อยู่ตรงไหนไม่รู้แบตเตอรี่ <laughs> หาแบตเตอรี่ไม่เจอ อยู่ตรงไหนไม่รู้ น่าจะอยู่มุมนี้แล้วมั้งนี่ ที่เปิดไม่ได้นี่ นี่ตรงนี้
ทำไงจะเปิดได้เลย
มันมีกุญแจครับล็อกได้ทุกอัน
มีกุญแจอ๋อ
<laughs> ลูกค้าลองรถครับ ยังไม่มีใครเคยขับนะครับอันนี้ <laughs> เนี่ยลองเดินหน้าถอยหลังดูครับ ลูกค้าจะเอามาทำเป็น เอาไว้ขับเที่ยวนะครับป้าย40นะครับเห็นมันถูกนะครับ เอามาทำเป็นร้านอาหารเอ้ยไม่ใช่ร้านอาหารเป็นทำร้านตัดผมด้วยทำ เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ โอ้หน่าโอ้โหสุดยอดพระเจ้าจอร์จเลยเสียงแตรเลย ชอบแต่ตอนเหยียบเบรกด้วยกันเหยียบเบรกนี่ก็มีเสียงจึ๊ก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  สุดยอดมาเดี๋ยวมาให้ ผู้เฒ่าผู้แก่ไหว้แม่ยานางครับ มาครับผม เดี๋ยวมาไหว้แม่ยานางก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกลับนะครับ เดี๋ยวตังก็ยังไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวรอก่อน เนี่ยเดี๋ยวให้ ผู้เฒ่าผู้แก่ไหว้แม่ยานางครับ มีแต่ครอบครัวกันเองครับ
นั่นก็ได้นะ
นะฮะ ไม่ได้ยินนะครับ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงเขา ท่อง ไปครับผม <coughs> วันนี้ก็จัดส่งมอบรถนะครับก็เสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวจะ3 โมงแล้วครับเดี๋ยวจะ <laughs> นานเกินครับ ไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ